ผมเรียน
ประมาณจะตันก่อน แต่ว่าปีที่แล้ว
แล้ว แล้วแต่แล้วแต่มัน
พลาดแห้งเลยปีที่แล้ว
แล้วแต่พลาดหมด
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิงนะครับ
ปีที่แล้วผมมาไป
รถเกี่ยวข้าวเดี่ยวทรนง
ขาอยู่
ไทยเส็งนะครับ นะ
เอ้ย
หน้าแรกแหกหมานนะครับของ
มันยังมามาถ่ายยาเด้อ
ของคุณพ่อนะครับ
มึงวานเลยน้องวานไม่ไปกับผลมา
บัน
นี่ก็
สลานะครับ
กูบันนี่เดียวตรงนั้นที่ตาย
มาเบิง
เออ
ไอ้บอยชอบ
นะ
ผมเห็นอยู่
กำลังเบิกนะครับกำลังเบิกเนกเลย
ถ้าผมตั้งแค่เทียบเทียบมืด
สองสองขั้นนะครับสองขั้นนะครับ พี่น้องอีกขั้นหนึ่ง
ตั้งไรแล้วก็
อยู่คนละฝั่งนะครับ เอาขั้นนี้ก่อนนะครับนี่
มีแต่บัว
ในร้านครับ
มันอย่างไรอย่างเนาะ
อันนี้
เอาผู้เดียวมันเอามาได้เลย
อันนี้เขาลงที่วารถคนแถวเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง
อันตรงกับมัน
เออ
เฮ้ยเปล่ารถเป็นใส่
ดีเลยแล้วนะ
ไปบ้านนอนเธอมาเฮ็ด
พอมันกินข้าวไรแล้วมันมันขาด
ไปไม่ได้
มาแล้วครับสำหรับไทยเส็ง
ไป
ยนต์
พันร้อนเนี่ย
ไม่ได้เห็นบ่เฮ็ดอันนี้มาแล้วก่อนคนจะไปไหม
ถือว่า
เจ้าแรกนะครับ เจ้าแรก มาแล้วครับพี่น้อง กับไทยเส็งยนต์ อ่ะ คล่องตัวเหลือเกิน กำลังเช็คระบบนะครับกำลังเช็คระบบอยู่